สวัสดีทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่ในรายการ Beam Talk วันนี้ Beam Talk จะมานำเสนอ บทความสำคัญในหนังสือใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุข บทความ ห้า บทความที่บีมชอบ อ่ะ มาบทความแรก บทความแรกที่บีมชอบคือเราไม่ได้สำคัญกับคนอื่นตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข ดูแลตัวเอง คุยเรื่องบวกและเป็นที่พึ่งพาให้กับตัวเอง ความต้องการของเรานั้นมันสำคัญมากเลยนะทุกคน เราจงทำตามความฝัน ของเรา และทำตามความต้องการของตัวเราเอง เราอย่าหวังพึ่งคนอื่นมาก คือเราต้องพึ่งตัวเองให้มันมากๆ บทความที่สอง พลังของคำพูด พลังของคำพูดเนี่ยมันสามารถทำร้ายคนได้ มันสามารถจะช่วยเหลือคนหรือว่ารักษาคนเยียวยาคนได้ มันช่วยทำให้คนฮีลใจได้อะ คำพูดแต่ละคำพูดมันเป็นพลัง ทุกสิ่งที่เราเขียนไม่ว่าจะเขียนหรือว่าจะพูดเนี่ยมันก็ต่างมีพลัง สารของเราเนี่ยสิ่งที่เราสื่อออกไปอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญ เราจงเลือกใช้ให้มันฉลาด บทความที่สาม การที่เราเนี่ยอยู่ท่ามกลางคนที่มีแต่ผู้คนที่มันคิดบวก การที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวกเนี่ย ผู้คนที่จะมีแรงสั่นสะเทือนที่มันสูงกว่า กว่าเราเนี่ย จากปกติเราเคยที่เป็นคนที่คิดลบ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในท่ามกลางคนที่คิดบวก ผู้คนเหล่านั้นมีแรงสั่นสะเทือนที่มันสูงกว่าเรา เขาก็จะนำพาเราเนี่ยคิดบวก เราก็จะกลายเป็นคนที่คิดบวก ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่คิดบวก เพราะพลังงานเหล่านี้มันสามารถถ่ายทอดกันได้ทุกคน บทความที่สี่ การผัดวันประกันพรุ่งทำให้ความฝันของเรามันช้าลงไป บทความนี้คือ การที่เราจะเลิกผัดวันประกันพรุ่งได้เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรมากมาย คิดสิ่งไหนทำเลย เราจะได้เห็นเลยค่ะว่า ในปัญหาที่เราเจอ เช่นบีมเนี่ย ตอนแรกบีมผัดวันประกันพรุ่งในการทำคลิป YouTube ทำพอดแคสต์มากเลย เนี่ยบีมก็นั่งอัดไปเลยว่า ทำเลย จะได้รู้ว่าพูดไม่เก่งไหม ตัดคลิปเป็นหรือเปล่า ทำสิ่งนี้เป็นไหม อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่แก้ได้ดีที่สุดเลย อยากจะบอกเลยก็คือลงมือทำซะ ไม่ว่าจะทำอะไร ออกกำลังกายอย่างเงี้ย ออกไปเลยค่ะ ยกไปเลยค่ะ สิบที ยี่สิบที อะไรประมาณนี้ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีแก้ผัดวันประกันพรุ่ง บทความสุดท้าย บทความที่ห้า แลกความสุขชั่วครู่กับความสุขระยะยาว คุณจะไม่พลาดสิ่งดีงามใดๆ ถ้าเราเอาเวลานั้นไปทำให้ชีวิตดีขึ้น มาขยายบทความนี้คือ ถ้าปัจจุบัน บีมดื่มสุราทุกวัน แล้วเพื่อนอีกคน นั่งอ่านหนังสือดื่มนมอะไรอย่างเงี้ย กินวิตามินอะไรอย่างเงี้ย อีกคนบีมเนี่ยดื่มสุราทุกวัน ในอนาคตสิบปีข้างหน้าเนี่ย คือสุขภาพแย่แล้ว ป่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ดื่มนมทุกวันดื่มวิตามินอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพเขาก็ดีอายุเขาก็จะยืนยาวนี่ไงถึงบอกว่าแลกความสุขชั่วครู่กับผลประโยชน์ระยะยาวลงทุนอะไรก็ได้ลงทุนกับร่างกายลงทุนกับความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่บีมไม่ได้ยกตัวอย่างมานี้คืออะไรที่มันเป็นเรารู้ว่าอะไรที่เราลงทุนไปแล้วระยะยาวมันจะดีขึ้นน่ะ ทำไปเถอะค่ะ สำหรับวันนี้ห้าบทความที่บีมชอบในหนังสือใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขสำหรับวันนี้ Beam Talk ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังบีมอย่าลืมกดติดตามบีมถ้าสิ่งไหนที่บีมพูดแล้วทุกคนไม่โอเคสามารถคอมเมนต์เพื่อติชมที่บีมจะไปปรับตัวทำให้คลิปมันดีขึ้นยิ่ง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 ขึ้นสำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้จ้ะบ๊ายบายจ้า